ตรงนี้หรือไปอยู่ที่ไหน
หนูอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตอนกลางคืนน่ะ
ค่ะ
อยู่นี่
อยู่ตรงนี้ค่ะ หนูรักแม่ค่ะ
ในนั่นน่ะ
ตรงนั้นก็หนูก็อยู่ค่ะ
เอ๋เขาไม่ได้กลับมาแล้วเหรอ
พี่เอ๋เขา
หืม
ไม่รู้แล้วแต่ เขามาหรือไม่มาก็ไม่รู้ แต่แม่อยู่ที่นี่ตลอดไป แม่ต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
ใครบอก
ลูกๆบอก
นี่ลูกบอกไปนอนบ้านเขาได้ไง
เอานี่บ้านบ้านเรา นี่บ้านใหม่เรา
ใครบอกอ่ะ
บ้านใหม่ พี่หนิงเขาซื้อ
นะ
พี่หนิงซื้อไว้ให้แม่มาอยู่
เนอะ
ค่ะ
พี่หนิงซื้อไว้เลย
ซื้อไว้เลย ซื้อไว้ให้แม่มาอยู่ที่นี่ ตลอดไป จนแก่จนเฒ่า
ไม่เห็นมีใครพูดเลย
เขาพูดทุกวันแหละ แต่แม่ลืม พูดทุกวัน พูดทุกวันแต่แม่ลืม
ถึงเวลาเขาก็ เอาให้กิน
ใช่
ไม่ใช่เราจะไปกล้ากินเขาเหรอ
ทำไมไม่กล้าล่ะก็ลูกอ่ะ นี่บ้านลูก ลูกก็ซื้อให้แม่อยู่กันกับแม่ ลูกแก่แล้วลูกกับแม่ก็อยู่ด้วยกัน
โอ๊ยทำไมมันเยอะอย่างงี้วะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุมไปมันอุ่นๆ
ขอบคุณค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่นะ ที่นี่บ้านใหม่ ซื้อบ้านใหม่ไว้อยู่ ตอนแก่ตอนเฒ่า
เงินเราเหรอ
เงินเรานี่แหละ
จริงเหรอ
จริง เงินเรา
ใครว่า
ก็พี่หนิงซื้อจ่ายเงินเขาไปแล้ว พี่หนิงซื้อ
หืม
จ่ายเงินให้เขาไปแล้ว
เนอะ
เขาก็ยกบ้านเอาจะอยู่ยังไงจะอยู่กับใครอยู่ไปเลย
ตายเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น
สองล้าน
แล้วเอาตังค์ที่ไหนให้เขาล่ะ
เอาก็ลูกทำงานอ่ะ
สองล้านให้เขาสดๆเหรอ
ค่ะ
ให้เขาไปแล้ว
ให้เขาไปแล้ว
จะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นก็ต้องอยู่นี่แหละ
ใช่
เนอะ
<laughs> ค่ะ เพราะว่าเราซื้อแล้ว เราซื้อเป็นบ้านเราแล้ว ตั้งชื่อว่าบ้านกอบกุล <coughs> ชื่อว่าบ้านกอบกุล
จะตั้งชื่อ
ใช่
บ้านกอบคุณ
ใช่ บ้านกอบกุล
ไม่รู้
บ้านกอบกุลคนเนี้ยเป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านนะ อะไรอะคะ ไม่มีอะไร
เอาตังค์ที่ไหนมา
เอ้า ลูกก็ทำงาน ลูกก็ทำงาน ลูกก็มีตังค์ อ่า มีตังค์ไม่ซื้อบ้าน เอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ
บ้านนี้กี่เท่าไหร่ สองล้าน
ค่ะ
แล้วตังค์ที่ไหนมาวะ
ก็ตังค์ ที่ทำงานได้เก็บไว้ <coughs> ตังค์ที่ทำงาน แล้วก็ตังค์แม่ อยู่ที่นี่ตลอดไปเลย นะ นะคะ ชอบไหมคะ นี่บ้านเรา วันหลังบอก อ้าคุณยาย บ้านคุณยายอยู่ไหน บอกอยู่เชียงใหม่นะ อยู่อำเภอพร้าว ลูกสาวคนโตซื้อไว้ให้อยู่ ลูกสาว ลูกสาวคนโตซื้อไว้ให้อยู่
ก็บอกใคร
ก็บอก ถ้าใครถามก็บอกเขาแบบนี้แหละ <coughs> ถ้าใครถามก็บอกอยู่นี่นี่แล้ว ย้ายมาอยู่เมืองพร้าวแล้ว ถ้าพี่จุกถามก็ อ๋อ ย้ายบ้านมาอยู่เมืองพร้าวแล้ว ถ้านักแก้วถามก็บอก ย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้ว
เนอะ
ใช่ เป็นสาวเหนือ นอนเลย
นอนฟัง
นอนฟังสาวเหนือ สาวเหนือข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แอมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว
จับไว้ก่อน
<coughs> หนัก มาอู้มาแซวนอนได้เลย มีหมอนแล้ว ขยับไปแล้วก็นอนได้เลย <coughs> มาอู้มาแซวเป็นคนลำพูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ไอ้บ่าวเจียงไฮ้
เป็นสิทธิ์ของเราเต็มที่แล้ว
สิทธิ์ของเราเลย เพราะมันเป็นบ้านเรา เป็นบ้านแม่ แม่เป็นเจ้าของบ้านไปเลย ระวังหัวโขก โอเค ดีไหม
ค่อยๆเลื้อยมาทีละหน่อยละหน่อย
เอ๊ะเลื้อยมา อยู่บ้านนี้ ดีไหมคะ ดีไหมคะ โอเค อ่ะ มีอะไรอยากรู้อีกคะ มีอะไรอยากรู้อีก ถามมาได้ ถามมาได้ บ้านนี้ก็เป็นบ้านของเรา บ้านของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเพราะเราทุกคนรักบ้านของเรา อืม บ้านของเราน่าอยู่ คุณแม่ใจดีทุกวัน ลูกๆก็ไม่ซุกซนเพราะเราทุกคนอยู่บ้านกับแม่
นี่เมื่อคืนนี่ เขาพูดถึงยายแล้ว ยายพูดอะไรหัวเราะกันใหญ่อะ
ใช่เลย ก็แม่ก็บอกว่า จะฟ้องแม่ แบบเนี้ย ฟ้องแม่ จะฟ้องแม่ ไปอาบน้ำเดี๋ยวตีนะ ไม่อาบ จะฟ้องแม่ แบบเนี้ย โรงเรียนของเราน่าอยู่ อ่าเสื้อสวยๆจับเสื้องามๆ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กเล็กก็ไม่ซุกซน
นอนทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีใครมาด่า
ไม่เลย รอบบ้านก็ไม่มีคนอยู่ เสียงดังไงก็ได้ ร้องเพลงเสียงดังก็ได้ ร้องคาราโอเกะก็ได้ เพราะบ้านเรา ไม่ติดกับใคร สบายสบาย บ้านเนี้ยสบายสบาย
นี่หนู ออกไปสอนเด็กตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูก็ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหนูไว้หนูเกษียณหนูจะกลับมานะเอ้ยไม่ใช่ไว้หนูเกษียณหนูจะมาอยู่ด้วย
นี่ก็ดีมาดูแล
ใช่ โอ้โห ต้องมาอยู่ใกล้ๆแม่ รักแม่ที่อยู่ไกลๆก็เศร้าเลย รักแม่ก็ต้องมาอยู่ใกล้ๆแม่
นี่ นี่แม่กลับไปตอนกลับไปไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
แม่ไม่กลับแล้วก็แม่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วอะ
ไม่
ไม่
ที่ ที่แล้วมาเนี่ย
เมื่อก่อนนะ
อะไรแม่ตั้งมายังไม่ได้ไปไหนเลยเหรออยู่นี่ตลอดเลยเหรอ
ใช่สิ ก็ย้ายมาแล้ว ย้ายบ้านมาอยู่นี่แล้ว จะไปไหนอีกอะ
ใครบอกหนูอ่ะ
หนูนี่แหละบอก
ไม่ใช่คนใหญ่โตทั้งนั้นเว้ย
ก็ย้ายบ้านก็ซื้อบ้านแล้ว ซื้อบ้านมาอยู่แล้วจะไปอยู่ไหนอ่ะ
ซื้อให้ตังค์เขาแล้ว
ให้ตังค์แล้วเนี่ยของเราหมดเลย ไม่มีใครมาไล่แล้ว ไม่มีใครมีสิทธิ์มาไล่ เพราะว่าเราซื้อบ้านหลังนี้แล้ว เนี่ยซื้อไว้ให้แม่อยู่จนแก่จนตายไปเลย อยู่ที่นี่
อยู่จนตายเลย
อยู่จนตายเลย อยู่ไปถึงอายุร้อยปีเลย
ใครบอกหนูอ่ะหนูรู้
เอ้าก็พี่หนิงซื้อแล้วบอกซื้อไว้ให้แม่อยู่เนี่ยบ้านกอบคุณ มีป้ายชื่ออยู่หน้าบ้านด้วย บ้านกอบคุณ แม่ชอบไหมล่ะ
เฉยเฉย
เฉยเฉยเฉยๆก็แปลว่าอยู่ก็ได้ ไม่อยู่ก็ได้ อืมนั่นแหละงั้นก็อยู่ตลอดไป ไม่ต้องกลับไปกรุงเทพแล้วนะ นะ อยู่ที่นี่นะ สบายดีเช้าก็ได้เดินเล่นด้วย เช้าก็ได้เดินเล่น ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใครถามที่ใคร
ใคร ชื่ออะไรจ๊ะคนสวย ถามดิ คนสวย หน้าตึงเลยนะคนสวย คนสวยหน้าตึงเลย คนสวยอยู่บ้านนี้มีความสุขไหมคะ คนสวยมีความสุขไหมคะ นี่ใครจะเชื่อเนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดแล้วนะ อายุแปดสิบเจ็ดแล้วสียังสวยอยู่เลย แต่ต้องออกกำลังกายเดินทุกวันนะ
ใครบอกหนูแม่ยังคิดไม่ออก
บอกว่าอะไร
ว่า ว่าพี่หนิงก็ซื้อ
อ่ะก็พี่หนึ่งเขาซื้อจริงๆ ไม่ต้องบอกหรอก ไม่ต้องบอกก็รู้ มาถึงก็เข้าบ้านนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยของทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อ อะไรก็ซื้อมาไว้ใช้เนี่ย ทุกอย่างก็ของเราหมดเลย ทุกอย่างก็เป็นของเรา หนักไหม อ่ะนอนหลับก็ได้นอนหลับ เมื่อคืนไม่หลับอ่ะเมื่อคืนร้องเพลงอ่ะ คืนนอนร้องเพลงอ่ะหลับ
ไม่ได้ร้อง ร้องเหรอ
ร้อง
ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลง เยอะแยะไปหมดเลยลำลำลำชาวเกาะก็มี อืม แสงมันเข้าตาป่ะ แสงเข้าตาก็หลับซะ
เอาพาดโน่นอันนี้อันเอา
แสงจะได้ไม่เข้าตาใช่ไหม
โน่น หันเก้าอี้มาใกล้ๆ
เดี๋ยว อืม อืม
เดินแล้วก็พาดกับพนักเก้าอี้
มันก็ร่วงอ่ะ
นี่ร่วงอ่ะดึงเข้ามาสิ
สุดแล้วชนแล้ว
พอสุดแล้ว
ชนเตียงแล้ว หลับตาสิหลับตาแสงได้ไม่เข้าตา ให้หลับตา
เอานี่เกี่ยวกับเก้าอี้ นี่
แสงได้ไม่เข้าตามันไม่เกี่ยวตรงไหนอ่ะ อ่ะดีขึ้นหน่อยไหม อ่ะดีขึ้นนะ อืมนี่ว่าอ่ะนี่ได้ละอ่ะ ดีขึ้นหน่อยไหมดีขึ้นหน่อยไหมคะ
เดี๋ยว ตอน จับลึกๆ
พอแล้วเดี๋ยวมันหล่น อ่ะหลับตา นอน
ก็คุยกันก็จุ๋มก็จิ๋ง
ก็นอนหลับคุยกันก็ได้
เดี๋ยวยายลุกขึ้นจะปิดสะดือซะหน่อยก็เดี๋ยวลมเข้าสะดือ
เออ
เอา